SMEs ท่านไหนที่เคยประสบปัญหาไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้หรือบางคนเข้าถึงได้ก็ได้เงินมากระปิดกระปอยไม่ได้ตามที่มีการขอสินเชื่อไปล่าสุดนี้ทางคณะรัฐมนตรีทางรัฐบาลครับได้มีการเห็นชอบโครงการสำคัญขึ้นมานั่นก็คือมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Ignite Thailand แล้วทางรัฐมนตรีช่วยคลังคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลขยายความเพิ่มเติมนะครับว่ามาตรการที่ว่านี้ครับเป็นการสนับสนุนเงินทุนในสามกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายคือด้านการท่องเที่ยวการแพทย์และสุขภาพแล้วก็ด้านอาหารครับโดยมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Ignite Thailand นั้นเขาบอกเลยว่าจะเป็นมาตรการที่ปล่อยวงเงินสินเชื่อมากถึง ห้าพัน ล้านบาทแล้ววงเงินกู้ต่อรายสูงสุดคือ สิบ ล้านบาทระยะเวลาการกู้ไม่เกิน สิบ ปีแล้วดอกเบี้ยถูกมากครับเริ่มต้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน สอง ปีแรกแล้วก็ปลอดชำระเงินต้น หก เดือนโดยรัฐบาลจะรับภาระชดเชยดอกเบี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทซึ่งโครงการนี้จะช่วยสนับสนุนให้ SMEs ตามอุตสาหกรรมเป้าหมายสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเพียงพอสำหรับการพัฒนาศักยภาพในการดำเนินธุรกิจเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยไปสู่ศูนย์กลางแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกได้ยังไม่พอครับนอกจากสินเชื่อก้อนใหญ่ที่เตรียมเอาไว้แล้วอีกด้านหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้บรรดาสถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อตัวนี้ออกมาให้ได้ครับนั่นก็คือต้องมีโครงการในการค้ำประกันสินเชื่อด้วยภาษาอังกฤษใช้คำว่า Portfolio Guarantee Scheme ครับระยะที่ สิบเอ็ด ชื่อย่อก็คือ พี จี เอส สิบเอ็ด กำหนดวงเงินค้ำประกัน ห้าหมื่น ล้านบาทเลยนะครับแล้วก็ใช้กลไกการค้ำประกันสินเชื่อผ่านบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยซึ่งรัฐบาลจะรับภาระชดเชยให้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเรื่องนี้ทางโฆษกรัฐบาลคุณชัยวัชรงค์ลงรายละเอียดเพิ่มเติมต่อนะครับว่าโครงการ พี จี เอส ระยะที่ สิบเอ็ด นี้เน้นให้ความสำคัญและความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ SMEs ซึ่งอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ทางรัฐบาลนั้นสนับสนุนโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SMEs รายใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินเป็นลำดับแรกพร้อมกับมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการต่อไปด้วยซึ่งขยายความเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับอายุของการ